กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุหมองสุบอลคือเก่าครับ มื้อนี้ได้ จมูกวัวดังวัว มื้อนี้ผมอยากดังมื้อนี้ผมขอเป็นคนดังนะครับ มีมันยังบ่หลายดอกบ่เว้าหลายอย่าง นี่ละคือเก่าคือเก่าพริกยกพริกยวก มามามา พริกก็เป็นพริกขมครับ ผมเอาเป็นเป็นพริกขมบ่เลย ตอนแรกว่าจะเฮ็ดพริกซีฟู้ดมันคือสิบ่เข้ากันดอกวะ เสียงก็เป็นนั่นนะครับมื้อนี้ มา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  อืม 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 แซ่บแซ่บแซ่บๆกันพี่น้องเอ้ย อืม อืม โอ้คักแท้พี่น้องเอ้ย บ่ได้หั่นเลยอ่ะ จำแซ่แก่กว่าสดพุ่นน่ะ อืม นี่หูมันหวัง หวานไม่วีเลยหูมัน อืม พี่น้องเห็นก็คัก อืม อืม เอาหมองสันดังไปเลยครับ เอาหมองสันดังไปเลย กระดูกอ่อนเลยเนี่ย อืม โอ้คักพี่น้องเลย อืม แต่กินแล้วมันบ่สุภาพหยังก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ กินแบบนี้มันแซ่บนะ อืม โอ้ อืม ไอ้ข้างย่านพี่น้อง ว่ากินมัดหมูมัดด้วย ดังไง ดังแง อืม นะ ถ้ากิน บ่สุภาพบ่หยังไงขอโทษขออภัยพี่น้องพี่น้องด้วยครับนะ อ่ะส่งมาพาควร ฝากนำมีด้วยครับ โอเคพี่น้องเข้ามาเบิ่งเข้ามายังเรา เป็นผู้สนับสนุน ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปหาแนวแซ่บๆมาสู่พ่อแม่พี่น้องกินข้าวแซ่บๆนำกัน เป็นข้าวแซ่บๆครับขอบคุณครับ